Rubie Allinone สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม PUBG Mobile นะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ฟาร์มนะ มาลงแบบชิลๆเลยนะ แต่ว่าเราก็ไม่เจอคนนะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็ไปหาคนยิงกันดีกว่านะครับ ไป โอเคนะ ด้านหน้านะครับ มี flare gun ลงมานะ ครับ
Enemies ahead!
เดี๋ยวเราอ้อมไปดูดีกว่านะครับ เรายังไม่เห็นจำนวนคนน่ะ เราไม่กล้าเข้าไปจริงๆนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราอ้อมไปเนาะ เงียบเลย เงียบเลย โอเค ไปครับ เก็บเสียงเงียบเลยนะตรงนี้ ด้านหน้ามีสโมคครับ โอเค ผมว่าเขาน่าจะอยู่ด้านหน้านี่แหละนะ ข้างบนเหรอ อ้าว เพื่อนยิงใครเนี่ย เฮ้ย เสียงหลุดครับ ด้านหน้าครับ อยู่ด้านนอกนะ ขึ้นไปด้าน บนเนินแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาระเบิดเช็คดูก่อน ยังนิ่ง ผมว่าเขาน่าจะวิ่งไปไกลแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูใต้เนินดีกว่า เอ้ย นั่นไง โอเค มีเพื่อนอีกไหมเนี่ย ดูแล้วไม่น่าจะมีนะครับ เก็บซะเลยฮะ เฮ้ย โหโห ทิ้งเอดับ เก็บดีครับ รอบนี้ขอเล่นหน่อยแล้วกัน เฮ้ย โดนขโมยลูกกระสุน โอเคครับ ตรงนี้ ได้มาเป็น AW โอ้เขายิง2ลูกเลยวะเนี่ย ไลแมน มาส่งของอีกแล้ว เฮ้ย เสียงรถ ครับ
Enemies ahead!
ลงไปด้านล่างแล้วนะรถ เดี๋ยวเราขึ้นด้านบนดีกว่านะครับ โอเค ตรงนั้นมีด้วย อ้าว มายิงไลแมนเราเฉยเลย สวยแล้ว เหมือนจะโดนสองฝั่งนะครับ ซ้ายขวาเลย เอ้ย มินิขอมา รถมาอีก ด้านบนนะ เราเคลียร์ด้านบนก่อนดีกว่านะครับ โอเคเพื่อนจัดให้แล้วนะเอ้ยด้านซ้ายมาอีก ตรงนี้ไม่น่าปลอดภัยเอ้ย ว่าแล้ว อยู่ ข้างห้องน้ำนะครับ
Watch out!
โอ้ยหน้ามืดจะเป็นลมแล้วเนี่ย ซ้ายก็มีขวาก็มาผมว่าเมื่อกี้นี้นะเขาขับรถให้เพื่อนลงแน่นอนเลยแบบนี้ โอเคยังน็อกได้อยู่
Marked a location.
โอ้โหรอดครับ เรายังรอดอยู่นะโอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยหน้ามืด โอเคหน้าหายมืดแล้วขอปั๊มยาก่อนนะ ด้านซ้ายเหมือนจะ ไปสโมกไปดึงเพื่อนใช่ไหมเนี่ย โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราดึงเพื่อนเรามั่ง เดี๋ยวเราจะอ้อมด้านซ้ายไปดีกว่านะครับ อ้อมไปดักยิงเขานะครับ โอเคเซตสโมกก่อนนะก่อนวิ่ง โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว
Enemies ahead!
เฮ้ยในบ้านครับ ในบ้านมีเข้าไปตัวหนึ่งนะ แหมแบบนี้นอนวิวอยู่ในบ้านแน่นอนเลยโอเคครับ แบบนี้เราอ้อมไปด้านข้างดีกว่า เอ้ย ฝั่งไกลยังมายิงเราอีก โอเคฮะ วิ่งซ้ายดีกว่า ต้องอ้อมอ่ะจังหวะนี้ต้องอ้อมอะครับเฮ้ยเสียงหลุดครับ มาแล้ว นั่นไง เก็บเลยนะตัวนี้ ยังเหลืออยู่ในบ้านอีกนะครับ เดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนนะ จะได้วิ่งเร็วๆนะ โอเคไปครับ ใต้เนินตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะผมไม่กล้าวิ่งไปตรงๆนะ ขออ้อมเนินไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคตรงนี้ไม่น่าจะมีนะ ไปครับ เพื่อนเข้าไปในบ้านแล้ว เอ้ยนั่นไง โอเคเรียบร้อยนะหมดตี้เลย กว่าจะได้เข้าวงมาวงก็เล็กซะแล้วนะ พอดีเคลียร์กับตี้นั้นนานไปหน่อยเอ้ย โดนยิงโดนยิงบนเขาครับ มาเคาะไม่แม่นเหรอ โอเคอีกตัวนึงอยู่ต้นไม้นะ เอาโหยไม่ตาย น็อกหนึ่งเอ้ยอีกตัวนึงครับ โอเคน็อกสองแบบนี้ผมวิ่งนะ น็อกแค่2นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราวิ่งอ้อมด้านซ้ายไปดีกว่านะครับ ให้เขาดึงกันไปก่อนนะ วิ่งไปตรงๆไม่ได้นะที่เราเป็นเนินต่ำนะครับแล้วเป็นที่ลาดแบบนี้ขึ้นมาเสียเปรียบแน่นอนนะครับ โอเคเขาน่าจะดึงกันขึ้นมาได้ตัวหนึ่งแล้วนะ เอ้าโอ้โหเป็นลมอีกแล้วขาอ่อนอีกแล้วเพื่อนเราเอ้ยไม่ใช่เพื่อนเราสิ ทีมศัตรูนะครับ โอเคนะขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วผมว่าเขาน่าจะอยู่แถวหินกับต้นไม้อะ ไม่งั้นก็อยู่หลังเนิน เอ้ายังอยู่นะ เฮ้ยนั่นไงฮะ สวยและหลบไปพอดีเลย มาแล้วครับ เฮ้ยรถมาอีก ด้านหน้า เฮ้ยอีก2ตัวซ้ายขวาเอาไงดี โอเคเหล็กตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งเขาใช้51ผมว่าเงียบๆแบบนี้สับแม็กแน่นอน โอเคหมดตี้เลยนะครับอ้าวแสดงว่า ตี้ที่ขับรถไปเมื่อกี้นี้คนละทีมเหรอ โอเคนะครับ ด้านขวานะ นู่นตรง AirDrop ผมว่าน่าจะมีอีกตี้หนึ่งนะที่ยิงมาเมื่อกี้นี้ วิ่งไปเก็บกระสุนไม่ทันด้วยเหลืออยู่90นัด โอเคงั้นเราเข้าวงเลยนะครับ หกเหลี่ยมไม่น่าจะมีนะ เอ้ยด้านหน้าครับ โอเคแจมได้ตัวหนึ่งนะ ผมว่าเขาต้องดึงกันอยู่นะเราวิ่งเนินต่ำอีกแล้วนะ
Marked a location.
โอเคเดี๋ยวเพื่อนคอยโค้มให้ด้านบนอยู่นะ วิ่งเลยนะแบบนี้ เขาดึงเสร็จแล้วนะครับ ผมว่าเขาน่าจะอยู่ในห้องน้ำอ่ะ ไปหลบอยู่ในหลังห้องน้ำนั่นแหละ โอเคปั๊มยาอีกรอบนึงดีกว่านะฮะ โอ้ยเพื่อนเบอร์3ไปละเบอร์2เบอร์3เบอร์3เข้าแล้ว โอเคขึ้นตามครับผมว่ายังไงเขาก็น่าจะอยู่ในห้องน้ำเดี๋ยวเราเซตระเบิดไปดีกว่านะ เฮ้ยเบอร์2เบอร์3ขึ้นไปแก โอ้โห เบอร์3นี่เอาจริงนะเข้าไปชาร์จถึงในห้องน้ำเลย ยังไม่หมดนะแค่น็อกครับ เอ้ยด้านขวาครับ โอเคหมดเลยนะครับตี้นี้แสดงว่าน่าจะเหลือตี้สุดท้ายนะครับ น่าจะเป็นตี้ตรงเนินด้านหน้านะครับ ไปครับ ขอซัดเลยครับไม่สนใจแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย ด้านหน้าเอ้ย เพื่อนโอ้โห ทำไมเพื่อนจอดแบบเนี้ย ทำไมเพื่อนจอดแบบนี้ครับ เดี๋ยวซวยด้านซ้ายนะครับตรงหินนะตัวหนึ่งแล้วก็มีด้านบนที่โดนน็อกไปอีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้เราเห็นอยู่2ตัวนะ โอเคเดี๋ยวเราเซตสโมกเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเล่นก่อนนะครับ โอเค ก้อนหินก้อนหิน ไม่หมด แล้วเหลืออยู่20กว่านัดด้วยเอาไงดี วิ่งครับ โอเคน็อกครับเอ้ยด้านบนครับ โอเคผมว่าด้านบนเขาเจ็บอยู่นะ เหลือ4นัด เหลือ4นัด ไม่โดนหัวนะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไป ปั๊มยาก่อนดีกว่าไหม หากระสุนก่อนดีกว่า หากระสุนก่อนเอ้ยเบอร์3ไปอีกแล้วครับ
Wow! Congratulations!
โอ้โหเบอร์3ห้าวสุดนะครับ เดินบู๊เดินชนอย่างเดียวเลยนะครับโอเคนะครับก็จบกันลงไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปแนวนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับถ้างั้นวันนี้ Rubie All in One ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ